มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมอาณาจักรของน็อตวิศรุตสามีของซูเปอร์สตาร์ชมพู่อารยา บนพื้นที่ 130 ไร่ มีธุรกิจมากมาย ทั้งยังเป็น family man อีกด้วย ครอบครัวของน็อตวิศรุตกับชมพู่อารยา เป็นครอบครัวคนดังที่หลายคนมักให้ความสนใจอยู่เสมอ เรามักจะเห็นภาพความน่ารัก การคอมเมนต์หยอกล้อของทั้งคู่อยู่เป็นประจำ ตอนนี้หลายๆ คนจับตามองไปที่น็อตวิศรุตที่หล่อออร่าจับ เพราะดูแลตัวเองดีมาก อีกทั้งครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ยังทำเพื่อสังคมเสมอมา ล่าสุดกับการส่งสิ่งของเพื่อช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้กับทหาร และพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชา ในอินสตาแกรมของชมพู่อารยาได้โพสต์คลิปพร้อมกับมีข้อความว่า เมื่อคืนนี้เราส่งรถออกไปอีกคัน มีทั้งของใช้สำหรับพี่น้องที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ และของใช้จำเป็นสำหรับพี่ๆทหาร ทั้งเสื้อผ้า กางเกงใน ถุงเท้า แป้งโยคี บุหรี่ และแบตเตอรี่บ็อกซ์ชมอยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือนะคะ ขอบคุณทหารแนวหน้าทุกท่านที่เสียสละเพื่อพวกเราค่ะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์นักธุรกิจหนุ่มหล่อ สามีชมพู่อารยา และเป็นคุณพ่อของลูกๆทั้ง 3 คน น้องสายฟ้าพายุ และน้องเกล ที่อายุ 48 ปีบริบูรณ์ ทุกคนในครอบครัวต่างเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กและอวยพรวันเกิดให้พ่อน็อต ในทุกๆ ปีจะมีภาพครอบครัวอบอุ่น ของพ่อแม่และลูกๆ รวมถึงพนักงานในบริษัทแห่งอาณาจักรสายไฟ มาร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาชมพู่อารยาได้แท็กทีมลูกๆ สายฟ้าพายุ และน้องเกล ยกเค้กมาพร้อมกับพวงมาลัยอวยพรวันเกิดให้กับสามีสุดที่รัก พ่อน็อตก็หอมแก้มลูกๆ อย่างอบอุ่นและน่ารัก หอมภรรยาสุดที่รักด้วย นอกจากนี้ยังทำบุญที่โรงงานสายไฟฟ้า ชมพู่อารยาได้พาทัวร์โรงงานอาณาจักรวีไนของท่านประธานวิศรุตพร้อมพาไปชมโรงงานคั่วกาแฟที่แทรกตัวอยู่ภายในอาณาจักรหมื่นล้าน 130 ไร่แห่งนี้อีกด้วย เป็นการคั่วเมล็ดกาแฟเสิร์ฟที่ร้านทูทันเดอร์นั่นเอง โดยอาณาจักรหมื่นล้านแห่งนี้อยู่บนพื้นที่ 130 ไร่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างโรงงานผลิตสายไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์วีไนที่น็อตวิศรุตคือท่านประธาน บริษัทเติบโตอันดับ1ใน 5 ผู้ผลิตสายไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศ มีบุคลากรมากกว่า 500 คน นอกจากนี้ยังมีบริษัทในเครืออีก คือบริษัท V9 Copper จำกัด นำเข้าหลอมรีดแผ่นทองแดง และจัดจำหน่ายลวดทองแดง และบริษัท V9 Engineering จำกัด ผู้จัดจำหน่ายสายไฟฟ้าและอื่นๆ ภายใต้แบรนด์ V9 เราจะเห็นว่าทั้งชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน ชอบออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพเหมือนกัน จึงเป็นที่มาของการเปิดธุรกิจฟิตเนส ใช้ชื่อว่า Cubic ภายใต้บริษัท The Cubic Fitness จำกัด เจริญเติบโตขยายเป็น2สาขาแล้ว ตอบโจทย์คนรักสุขภาพเป็นอย่างมากและอีกหนึ่งบริษัทที่น็อตวิศรุตตั้งใจทำมากๆ เริ่มต้นจากความชอบจนเป็นที่มาของร้านกาแฟที่ชื่อว่า Two Thunder นำชื่อของลูกชายทั้งสอง น้องสายฟ้าพายุมาตั้งเป็นชื่อร้าน อีกทั้งน็อตวิศรุตก็ได้เปิดโรงงานคั่วเมล็ดกาแฟเอง แทรกตัวอยู่ภายในอาณาจักร 130 ไร่ ใหญ่โตอลังการงานสร้างแต่ละธุรกิจเติบโตได้กำไรงามเลยทีเดียว โดยเฉพาะธุรกิจฟิตเนสที่มีลูกค้ามาใช้บริการเป็นสมาชิกเยอะมาก รายได้เฉียด 100 ล้านไปแล้ว สำหรับครอบครัวของน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์นั้น ครอบครัวของเขาทำธุรกิจบริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์แสงสว่าง มีบริษัทในเครือทั้งหมด 5 บริษัท ได้แก่ บริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตบัลลัสและอุปกรณ์แสงสว่าง บริษัทเลเซอร์โกลบอลเทรดจำกัด นำเข้าและส่งออกอุปกรณ์แสงสว่างไปยัง 20 ประเทศทั่วโลกบริษัทเรเซอร์ไวเวิร์กจำกัด ดูแลการผลิตวัตถุดิบ กลุ่มทองแดง ขดลวด และตัวนำไฟฟ้า บริษัทมิราเคเบิลจำกัด ผลิตและจัดจำหน่ายสายไฟ บริษัทลีกิจเจริญแสงจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายหลอดไฟฟ้าเลคิเซ่น็อตวิศรุตนอกจากจะดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัทในเครือเลเซอร์การไฟฟ้า 5 บริษัท ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์แสงสว่างที่มีกำลังในการผลิตใหญ่ที่สุดในเมืองไทย มีการนำเข้าและส่งออกไปยังต่างประเทศกว่า 20 ประเทศทั่วโลกแล้ว เขายังดูแลด้านการผลิตวัตถุดิบกลุ่มทองแดง ขดลวด ตัวนำไฟฟ้า จัดจำหน่ายสายไฟ และผลิตหลอดไฟยี่ห้อเรเซอร์และเลคิเซ่อีกด้วยอีกทั้งยังนั่งแท่นวิศวกรประจำบริษัทสายไฟฟ้าวีนาเคเบิลจำกัดที่ผลิตสายไฟฟ้าครบทุกประเภท และยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่ทำร่วมกับชมพู่อารยา นั่นคือแบรนด์สายฟ้าพายุนั่นเอง ต่อให้มีธุรกิจที่ต้องดูแลเยอะขนาดไหน แต่เขายังคงดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการเล่นฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาโปรดที่ชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว นอกจากนี้ยังไปออกกำลังกายด้วยการตีแบดและว่ายน้ำ รวมถึงเข้าฟิตเนส ด้วยความที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลทำให้เขาเคยฝันถึงขนาดว่าอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยทีเดียวโดยมีนักกีฬาฟุตบอลในดวงใจคือเดวิดแบ็คแฮม ทีมโปรดคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด น็อตวิศรุตเป็นสามีที่คอย support ภรรยาอยู่เสมอ ตั้งแต่งานแต่งงานที่ให้ชมพู่อารยาตัดสินใจได้อย่างเต็มที่ ไปส่งภรรยาในการร่วมงานที่ต่างประเทศทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหนังเมืองคานส์หรืองานแฟชั่นวีคในต่างประเทศต่างๆ ทั้งยังให้อิสระในการแต่งตัวทำให้ชมพู่อารยาได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นสามีที่มีความคลั่งรัก โพสต์ภาพคู่ในอินสตาแกรมให้เราได้เห็นอยู่เสมอ เรียกว่าเก่งทั้งงานบริหาร มีความสามารถหลากหลาย เป็น Family Man สมบูรณ์แบบไปสักทุกอย่างเลยค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ